อีกเรื่องหนึ่งที่ทรัมป์พูดก็เป็นเรื่องที่ น่ากังวลเหมือนกันต่อจากนี้ไปก็คือความมั่นคงโลกนะคะความมั่นคงโลกมันก็จะมีหลายมิติอย่าง AI ก็จะเป็นเรื่องของ แบบ ปัจจุบันและอนาคตมากๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องความมั่นคงที่ จะถูกคุกคามจาก เกาหลีเหนือจากรัสเซียจากอะไรเนี่ยมันเป็นความมั่นคงในรูปแบบเก่านะซึ่ง มันก็ต่อเนื่องนะเริ่มมาตั้งแต่สงครามโลกต่อเนื่องมาถึงสงครามเย็นที่สิ้นสุดลง 1991 บางคนบอกว่าจริงๆแล้วสงครามเย็นไม่ได้สิ้นสุดหรอกมันเพิ่งหยุดพักแล้วตอนนี้มาเริ่มต้นใหม่นะฮะ ทีนี้ เมื่อคืนเนี่ยทรัมป์พูดบนเวทีนะ บอกว่า
Companies should be
นอกเหนือจากเรื่อง AI แล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่สหรัฐต้องตื่นคือเรื่องป้องกันตัวเอง จากการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธนะ
Signing
จะเป็นจากใครก็ตาม
is that
แล้วก็สั่งนะสั่ง
Pete Hegseth, who's going to be great, by the way.
ให้มีการปฏิรูป
Thank you for the support.
กลาโหม ครั้งสำคัญ
Thank you very much for the support.
แล้วบอกได้ว่าเขาจะมีการลงนามคำสั่งฝ่ายบริหาร 4 คำสั่งใหม่ เพื่อปกป้องสหรัฐให้เข้มแข็ง
To immediately begin the
ขึ้น คำสั่งแรกและเป็นคำสั่งสำคัญที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือคำสั่งสร้าง Iron Dome เพื่อปกป้องสหรัฐเดี๋ยวฟังเสียงแล้วมาอธิบายให้ฟังว่ามันหมายความว่าอะไร
And in a little while, I'll be signing four new executive orders. First is that I'm directing our new Secretary of Defense, Pete Hegseth, who's going to be great, by the way. Thank you for the support. Thank you very much for the support. You really did support him greatly. I think he's going to be fantastic. I know him very well. I think he's going to be fantastic. He's what we need. To immediately begin the construction of a state-of-the-art Iron Dome missile defense shield, which will be able to protect Americans. You know, we protect other countries, but we don't protect ourselves. And
คือที่ทรัมป์พูดบน เวทีเนี่ย พูดว่า
because we have,
จะ
and in a little while, I'll be signing four new executive orders.
deploy นะฮะ แล้วก็ maintain a next generation missile defense shield ก็คือจะยกระดับนะแล้วก็จะ
First is that thank you for the support.
เอา
Thank you very much
generation ใหม่
for you really did.
ของระบบป้องกันภัยทางอากาศมา ป้องกันสหรัฐจากการถูกโจมตี
To immediately begin
from all types of missile attack นะฮะจาก
the state
การโจมตีด้วยขีปนาวุธทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธระยะสั้นระยะกลางระยะไกลหรือ ICBM ขีปนาวุธข้ามทวีปนะซึ่งติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ แล้วทรัมป์บอกด้วยนะคะว่าการถูกโจมตีด้วย missile เนี่ยหรือว่าด้วยขีปนาวุธเนี่ยยังเป็น the most
But Russia
catastrophic threat นะฮะเป็นความเสี่ยงที่
$1 trillion.
รุนแรงและ หายนะ ที่สหรัฐ เจอนะก็คือ ยังไงอ่ะคนอาจจะคิดว่า ยังไงก็ไม่โดนนะแต่ทรัมป์บอกว่ามันคือความเสี่ยงนะมันคือความเสี่ยงที่เข้าขั้นหายนะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง ระบบป้องกันภัยทางอากาศนะใหม่ให้กับสหรัฐ คำถามก็คือว่าแล้วที่ผ่านมาสหรัฐไม่มีหรอทำไมทรัมป์ต้องมีการสั่ง ให้มีการสร้างสิ่งที่คล้ายๆกับไอรอนโดมนะซึ่งก็เป็น เขาเรียก เทอมหรือว่า ระบบที่อิสราเอลเขาได้มีการประดิษฐ์แล้วก็ใช้ในการปกป้องตัวเองนะ คำตอบก็คือว่าสหรัฐมีระบบในการป้องกันตัวเองจากการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธหรือว่ามิสไซล์นะแต่ว่ามันไม่พอวันนี้พี่นาวข้อมูลมาจาก Newsweek นะ Newsweek บอกว่า สหรัฐเนี่ยจะมีทั้งหมด2ระบบก็คือทั้งระบบภาคพื้นดินแล้วก็ระบบที่มันเคลื่อนที่ได้ แต่ว่า ถ้าเกิดถูกโจมตีจริงๆเนี่ย สิ่งที่สหรัฐยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่าก็คือ การ ปกป้องแบบ 100% นะเพราะว่าระบบที่มีอยู่เนี่ยเวลามันทำงานมันจะเป็นลักษณะของ ad hoc คือมันไม่ได้เป็นระบบที่ถูกดีไซน์มาเพื่อที่จะถูกป้องกันแบบ มี format นะ ad hoc ก็คือว่า ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็เอามา ผสมผสานใช้งานกันนะฮะ โดยในส่วนของสหรัฐเนี่ย จาก Newsweek นะบทความเนี่ยมันจะมี2ระบบก็คือระบบ ต่อต้าน มิสไซล์ที่ติดนิวเคลียร์ที่อยู่บน พื้นดินที่เขาเรียกว่า ground based defense นะฮะ ตัวย่อเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่นาจดไว้ GBI นะ GBI ตัวเนี้ยมีอยู่ประมาณ60ชุด แล้ว ตั้งไว้เยอะๆแถว阿拉สก้านะ阿拉สก้าก็อยู่ขั้วโลกเหนือขึ้นไปตรงนู้นแล้วก็แถวนั้นถ้าลากเส้นมาทาง ทิศ ตะวัน ออกนะก็จะเจอกับรัสเซีย ที่ไปตั้งตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยภัยคุกคามจะมาจากรัสเซียก็คือตั้งแต่สงครามเย็นตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตนะอีกระบบหนึ่งเป็นระบบที่ สามารถเคลื่อนที่ได้นะอย่างเช่น Patriot ที่เอาไปให้ ยูเครนนะหรือว่า THAAD นะซึ่งเอาไปติดตั้งในอิสราเอลแล้วก็บางส่วนอยู่ในเกาหลีใต้ ระบบเหล่านี้นะ สกัดได้ ประมาณขีปนาวุธพิสัยกลางและไกลแต่ ICBM เนี่ยเอาไม่อยู่นะ ICBM ต้องใช้ระบบแรกเท่านั้น ทีนี้ 2 ระบบเนี่ยที่สหรัฐมีเนี่ย Newsweek บอกว่ามันยังไม่พอ นะ กับการรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มา ของการที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องประกาศ แล้วก็กำลังจะมีการลงคำสั่งฝ่ายบริหาร เพื่อให้มีการ สร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศ ให้กับสหรัฐนะคล้ายๆกับระบบ Iron Dome ของอิสราเอล แต่ว่า Iron Dome ของอิสราเอลส่วนใหญ่ใช้สกัดขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่มาจากกาซาจากฮามาสนะ แต่ว่าของสหรัฐเนี่ยจะดีไซน์ให้มันรับกับ ขีปนาวุธที่มาจากไกลๆนะก็คือICBM ที่เป็นข้ามทวีป เขาบอกแต่ก่อนเนี่ยสหรัฐไม่ได้ค่อยกังวลมากเท่าไหร่ เพราะว่าอันหนึ่งที่เป็น advantage หรือข้อได้เปรียบของสหรัฐเนี่ยคือศัตรูเนี่ยอยู่ไกล ศัตรูของสหรัฐมีใครบ้างนะอ่ะเกาหลีเหนืออย่างแต่ก่อนเป็นสหภาพโซเวียต เวลาจะยิงมาเนี่ยมันต้องเป็น ขีปนาวุธข้ามทวีปเท่านั้นมันถึงมาได้นะเพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความกังวล ตอนที่เกือบจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ระหว่างสหภาพโซเวียตกับสหรัฐจำได้ไหมสหภาพโซเวียตเนี่ยยิงมาจากมอสโกไม่ได้นะ ต้องขนเอาหัวรบนิวเคลียร์มาไว้คิวบาก่อนจำได้ไหมวิกฤตคิวบาสมัยจอห์นเอฟเคนเนดีเพราะว่ามันจะได้ วิถีถึงสหรัฐนะ เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าที่ตั้งของสหรัฐได้เปรียบนะเพราะไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ใกล้ศัตรูมาก แต่ว่าณวันนี้เนี่ยในวันที่ภัยคุกคามนะอายกตัวอย่างเกาหลีเหนือก็ได้ ถ้าเกิดพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปได้สำเร็จเนี่ยสหรัฐก็ต้องเตรียมตัวให้มากกว่านี้นะก็เลยเป็นที่มาของการที่ทรัมป์จะออกคำสั่ง ฝ่ายบริหารนะคะเพื่อพัฒนา Air Defense ระบบใหม่เพื่อป้องกันตัวเองจาก ขีปนาวุธทุกประเภทที่จะมาจากศัตรูนะคะ แล้วใครเป็นศัตรูบ้าง ก็มีการพูดถึงเกาหลีเหนือนะ จริงๆแล้วทรัมป์ก็บอกว่าเออเนี่ยกำลังจะนัดคุยกับคิมจองอึนแต่อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาละ อันนั้นคือคำสั่งที่ 1 เมื่อสักครู่เราบอกว่ามี 3-4 คำสั่งใช่ไหมฮะส่วน 2 และ 3 เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการยกเลิกโครงการที่ริเริ่มเกี่ยวกับความหลากหลายความเท่าเทียมและการมีส่วนร่วมหรือว่า DEI นะฮะ DEI นี่ก็เป็นศัพท์ที่เราได้ยินเยอะในช่วงหลังๆ โดยเฉพาะหลังจาก การระบาดของโควิด-19 practice หรือว่าธรรมเนียมในที่ทำงานในช่วงหลังๆ จะพูดถึงคำว่า DEI เยอะนะ เพราะว่าเขาเชื่อว่า งานของ บริษัทใดบริษัทหนึ่งจะดีได้เนี่ยมันต้องมีความหลากหลาย เพราะว่าจะได้ช่วยกระตุ้น creativity ความสร้างสรรค์บรรยากาศในการทำงาน เพราะฉะนั้นการจ้างงานเนี่ยหลายบริษัทก็เลยยึด DEI นะในสหรัฐเนี่ยคือมีการใช้แนวทางนี้ค่อนข้างเข้มข้น คือต้องมี diversity ความแตกต่าง ความเท่าเทียมและการมีส่วนร่วม จะผิวขาวผิวดำผู้หญิงผู้ชาย LGBT ต้องมี mix นะที่เหมาะสม ทรัมป์ไม่เห็นด้วยนะ ทรัมป์บอกว่าไอ้พวกนี้มันเหลวไหลไร้สาระนะปิดตาไปเลย แล้วก็มองว่าใครมีฝีมือเอาคนนั้นมา เพราะฉะนั้นคำสั่งที่ 2 และ 3 เนี่ยทรัมป์บอกว่าจะมุ่งไปที่การยกเลิก DEI แล้วก็ขจัดสิ่งที่เขาเรียกว่าอุดมการณ์เรื่องการข้ามเพศออกไปจากกองทัพนะ เพราะว่ากองทัพสหรัฐแต่ก่อนเนี่ย เขาจะไม่พูดกันว่าจะมี transgender จะมีเกย์ในกองทัพไม่ได้นะ จนกระทั่งสมัยหลังๆโจไบเดนโอบามาอะไรพวกนี้ก็เปิดรับมากขึ้น ทรัมป์บอกว่า จะ ขจัด สิ่งเหล่านี้ออกจากกองทัพ นะอันนี้คือคำสั่ง 2 และ 3 ส่วนคำสั่งที่ 4 จะเป็นการคืนตำแหน่งให้กับเจ้าหน้าที่กองทัพที่ถูกปลดประจำการ เพราะว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งช่วงโควิด คือในช่วงโควิดเนี่ยมันจะมี เจ้าหน้าที่กลาโหมหรือเพนตากอนจำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่ยอมฉีดวัคซีน นะ แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามแนวทางหรือว่า guideline ของการระบาดของโควิด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะมีหมอใหญ่ประจำทำเนียบขาวนายแพทย์แอนโทนีฟาวชีเนี่ยก็จะมีเสียงดังเนาะตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการออกกฎระเบียบต่างๆ มากมาย ก็คนที่ไม่ทำตามคำสั่งเนี่ยปรากฏว่ามีสักประมาณ 8,000 นาย ถูกปลดจากกองทัพนะทรัมป์บอกว่าจะเอาคนเหล่านี้กลับมาในกองทัพนะอันนี้ก็คือคำสั่ง 4 คำสั่งซึ่งกำลังจะออกมาในเร็วๆนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ทรัมป์พูดก็คือ การที่จะไม่ บริจาคเงินให้กับโครงWHO นะหรือว่า องค์การอนามัยโลกอีกต่อไปนะ WHO ก็เป็นองค์การระหว่างประเทศที่ทำหน้าที่ด้านสาธารณสุขของชาวโลกนะคะก็เป็นองค์กรที่มีบทบาทและความสำคัญ แต่ว่าทรัมป์ก็วิพากษ์วิจารณ์หนักในช่วงโควิด -19 บอกว่าผอ. WHO เนี่ย ไปสมรู้ร่วมคิดกับจีนนะฮะไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลว่าจริงๆแล้วโควิดมันมาจากไหน อะไรต่างๆนานานะฮะทรัมป์ช่วงนั้นเป็นประธานาธิบดีก็ไม่พอใจบทบาทของ WHO แล้วก็เคยขู่ว่าจะออกจากการเป็นสมาชิกของ WHO แล้วก็ไม่ได้ทำนะมาทำในสมัยนี้นะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากสาบานตนเข้ารับตำแหน่งทรัมป์บอกว่าจะไม่เป็นสมาชิก WHO แล้วแล้วก็จะไม่บริจาคเงินด้วย ซึ่งก็สะเทือนนะคะเพราะว่าอเมริกาเนี่ย บริจาคเงินถึง1ใน5ของงบประมาณทั้งหมดที่ WHO ใช้เมื่อคืนที่ผ่านมาทรัมป์ออกมาพูดอีกรอบนะพูดถึงเรื่อง เหตุผลการถอนสหรัฐออกจากการเป็นสมาชิกขององค์การอนามัยโลกบอกว่าเหตุผลสำคัญก็คือว่ามันไม่แฟร์นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐควักกระเป๋าอยู่รายเดียว1ใน5ของงบประมาณทั้งหมดขณะที่อีก190กว่าประเทศเนี่ย รวมกัน อีก4ส่วน แล้วที่สำคัญคือจีนซึ่งเป็นประเทศใหญ่เนี่ยออกเงินน้อยมากซึ่งไม่แฟร์กับสหรัฐเดี๋ยวฟังเสียงโดนัลด์ทรัมป์ตรงนี้ดูค่ะ
I withdrew from the World Health Organization, where we paid $500 million a year and China paid just $39 million a year, despite a much larger population.
พูดถึงเรื่องของการถอนตัว จากการเป็นสมาชิกองค์การอนามัยโลกรวมถึงจะไม่บริจาคเงินให้กับองค์การอนามัยโลกก็คงจะสะเทือนฮะอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสะเทือนแล้วก็เกี่ยวข้องกับบ้านเราก็คือการที่ทรัมป์ให้กระทรวงการต่างประเทศระงับเงินช่วยเหลือ ที่เคยให้กับประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะเงินเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของเงินให้เปล่านะคะผ่านองค์กรต่างๆของสหรัฐอย่างเช่น USAID นะ
This is actually an executive order designating the cartels and other
USAID นะ ซึ่งก็เอาเงินเหล่านี้ไป ลงใน
organizations as foreign terrorist organizations.
การช่วยเหลือ ด้านสาธารณสุขของประเทศยากจนกลุ่มเปราะบางบ้านเราเนี่ยก็ได้รับ
Wanted to do this for years.
มาช่วยเหลือ ผู้ลี้ภัยนะ ที่
They are now designated as terrorist organizations.
อยู่ตามชายแดนไทยเมียนมาซึ่งเมื่อเช้าพี่รายงานไปก็มีข่าวว่าโรงพยาบาลในค่ายผู้ลี้ภัยหลายแห่งเนี่ยต้องปิดตัวลงเพราะว่างบประมาณไม่มีแล้วนะ